สวัสดีครับ เก่งล้อโตครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับล้อแท้มือสองนะ เป็นล้อแท้ของ isuzu นะครับ ตัวท็อป หนึ่งจุดเก้า Blue Power ติดยางบริดจสโตนนะครับ สองห้าห้า หกสิบ สิบแปด ผลิต สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ปี สิบเจ็ด นะครับ ติดรถมาทั้งชุดเลยนะครับ ล้อชุดนี้สวยไม่คดไม่ดุ้งนะครับ ไม่มีซ่อม อ่า ไม่มีเบียดด้วยนะครับ สภาพยังสวยๆเลย ดอกยางสวยมาก ลองดูดอกยาง ยางหนานะครับ ไม่มีกินข้าง ท้องสวยๆนะครับ สีเดิมเลย สภาพดอกยางหนามาก ดูข้างหน้าหน่อย อ่า นะครับ ลองดูวงที่สาม ล้อชุดนี้สามารถใส่กับล้อได้ทุกรุ่นนะครับของ isuzu ใครที่ใส่ขอบ สิบหก ขอบ สิบเจ็ด อยู่จะอัพเป็นตัวท็อปก็ใส่ชุดนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ดอกหนาสวยทุกเส้น อ่ะ นี่วงที่สี่ สวยมาก ใส่มิวเซเว่นก็ได้นะครับ สวยๆเลย ราคาชุดนี้ หนึ่งหมื่น บาทมีทอนนะครับ สนใจสอบถามได้เลย สวัสดีครับ